โอ้ยน้ำคอยบอคอย่บอคอยเออบ่คอยย่อเฮคอยมันไปขึ้นไดปสไลน้ำคอยนะออไฟมันกระดิบ่แดงคอยเอา้าก็คอยบอกนะน้ำคอยบล็อกเออมันก็หาปกติอยู่สานี้บลอกมันแห้งกว่าน,นี้เอา้าน้ำคอยเกินอันนู้มันคอยก็อันนี้มันแห้งก่อ เงอ้าวอีกอนอ่ะคัทั้งวันน้นานนี่นานนี่แล้วมาหนี่แล้วปิดอ่าแหงเี้วคอยเอามันคอยน้อุนตีมัเกวกบอันฟักบัวที่ต้องเปลี่ยนฟักบัวติไปตันละตีมันตันเนาะบุลอะคอยเกิน Mì tìm kiếm cái ổng này tìm kiếm cái ổng này tìm kiếm ổng này tìm kiếm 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 ตะแกงออกแล้วหนึ่งตัวครับกอพงจูวไล่ก็เกาอยู่เมือเนี่ยไม่มีเครื่องกองน้ำนะครับมีเครื่องกองน้ำาตีทีเครื่องกล่องยังเครื่องก่องขีบขีอบน้ำมันค่อยน้ำน้ำค่อยเครื่องมันไม่ทำงานครับก็เขอน้ำอุ่นนี่ครับไฟเดินเรียบร้อยแล้วครับนี่ ปักปักสวิตนี่ครับตู้คอสเมอร์นานโน,นครับวันนั้นลืมถ่ายไปนี่ผมมาถ่ายนะครับมีสองช่องนะครับ20กับ32มสครับยี่สสองเมนเบกเกอร์วันนั้นลืมถ่ายรีบเปนหน่อยนี่ครับใช้ดีนะครับนานโนตู้คอสเมอร์นานโนเนี่ไปกว่า ไปมาเนี้ยมีไฟมันอีบะฮอนได้แสดายติดต้กองนะโฮน้ำคอยน้ำคอย<ร> <ไป S 2> มันก็บบะฮอนเราไปแอนนั้นม่ยังอีบ่เนี่ยห้าเคียงกล่องแวบไหนอีกอันนี้ก็คือเอาโอ๊เคียงกล่องน้ำคือเข้ากล่องน้ำกินนะอันนี้ตะกิ่งอีซีโตยแล้วนะตะแกงนะเบิ้ง เนี่ยมีซีโตเนี่ยแต่ค่อยใส่โตเดียวถ้าใส่ซีโตคือค่อยไปก็เกาอีกครับบอแต่อไว้ดักจับตะกรอนไงโอ้ยไหนมีไ่อยู่ค่อยบึงละใส่โตน้ในนี้ตีไหนนะมีซีเต๊มีซีแสบเข้ากลนั้น ฟังละวโซ่ฟังละหนึ่งแ <Ừ. S 2> ล้วกระไส้ทีนี้ <Ừ. S 2> ฟังละหนึ่งก็เปลีนซี <I know, S 2> แล้ว oh